สวัสดีครับ พบเจอกันคือเก่ามื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาสำรวจเบิ่งนาห้วย เบิ่งแต่ละนาห้วยพ่อใหญ่กานต์หลังจากที่เมื่อวานนี่ฝนตกแบบแห้งพ่อใหญ่กานต์ก็มาเป่งน้ำมื้อนี้เนาะเออมาเป่งน้ำตั้งแต่เมื่อวานล่ะบดไปคืนนึง สรุปแล้วสองคืนแล้วเด้เนี่ย แต่ว่าน้ำก็บกเติบอยู่เด้แต่ว่ามันยังเหลือหม่องที่มันโห่ง ที่น้ำน้ำน้ำมันบ่สามารถไหลผ่านได้พ่อใหญ่กานต์ก็จะจะได้เริ่มกลนแล้วเด้อบ่เนี่ย เริ่มกลน เบิ่งติล่ะเริ่มกลนละเพราะว่ามันมันโห่งเนาะเขาเนาะเอาบ่จกมาเรียบร้อยเนี่ย เป่งทางน้ำก่อน ถ้าเฮาบ่กลนบ่ได้บ่ได้ น้ำมันน้ำมันหลายเพราะฉะนั้นก็ไล่กลนแล้วบ่เนี่ย นี่ไล่กลนเป็นห้องให้มันเป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ให้มันเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวกันเด้อหาวิธีจะกลจังใด จะเอาไปทางไหนดี ต้องกลไปทางนี้นำ โอ้กลไปหลายหม่องแท้ เออถ้ากลไปหลายหม่องแท้นะ อืมก็ต้องกลให้มันออกเบิดหั่นละ บ่ต้องไปบ่ต้องไปเสียดายน้ำเด้อเข้าก็บ่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาค่อย เล็กๆน้อยๆเฮาค่อยมาซ้ำต้นเอา จะให้ดีนี่ถ้าถ้าจะให้ดีนี่ถอนซะก่อนก็ได้ ถอนไอ้ซุ่มที่อยู่ข้างคันแท้น่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่มีแห้งล่ะ บ่ได้ถอนหรอก กลไปเลยเนี่ยเข้า เอากว้างๆจังหน่อย จังสั้นขี้ดินมันจะอันนี้ นี่ กลไปเท้าบ่กลน้ำน้ำมันก็บ่ไหลเด้ เพราะฉะนั้นก็ต้องกล กลไป มันต้องสักสองคนเนาะ ถ้าสองคนนี่เขาเขามาถอนกาคนหนึ่งเนี่ย มองที่จะให้น้ำไหลนะ มาถอนกาคนหนึ่งเพื่อที่จะให้น้ำที่เขา มองไหนเขาจะกลไปเนี่ยเขาก็มา ถอนออกซะก่อน เออนี่ ไปเบิงพาพาพี่น้องไปเบิง เกษตรกรชาวโคราช จากแฟ้มภาคแฟ้มข่าวสำนักข่าวงานข่าวเพิ่นรายงานมาว่า ทางจังหวัดโคราชตอนนี้เข้า <coughs> เข้าหน้าปังออกพี่น้อง วิงวอนรัฐบาลขอให้ซอยเหลือ ซอยเหลือเอาบ่เอาไรละพันหรอก ขอให้ได้ ขอให้ได้ราคาเข้าหน่อยนะ ราคาเข้านี่ ขอเอาไอ้ ตันละหมื่นว่าซั่น อยากได้ตันละหมื่น โอ้เสียดายเข้าอยู่เด้ แต่ว่ากลเอาไปว่างหม่องมันห่างๆก็ได้เด้แต่มันจะซ่านี่แล้ว เอาไปว่างรถ แต่มันมันจะซ่าห้องนี่แหละมันจะบ่แล้วง่ายมันจะบ่ทันการ นี่เสียดายเข้าเนี่ย หม่องไหนที่มันห่างเขาก็ไปว่างนี่ก็ไกลแท้วะ ไปว่างจังซี่ก็ได้เด้ เออแต่ว่ามัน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 ซ่าเนาะมันบ่คือกลเลย ปล่อยมันลด กลมันลด ชาวจังหวัดโคราชเพิ่นกำลังเข้าหน้าปังเพิ่นกำลังออก บางหม่องบางพื้นที่ก็น้ำท่วมเด้อบ่เด้ เพิ่นว่าน้ำท่วมของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ ขอให้นะไอ้น้ำท่วมบ่เท่าใดดอก ขอให้ได้เข้าราคา ตันละ หนึ่งหมื่น ก็พอใจแล้วว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ก็เป็นตารู้ตนอยู่เด้พี่น้อง เป็นตารู้ตนอยู่ เพิ่นว่า ขอให้เข้าได้ราคาเข้าไร่ละ เอ่อไอ้ตันละหมื่น เก้าพันถึงหมื่นหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นพอใจ ถ้าได้เก้าพันถึงหมื่นหนึ่งนี่เพิ่นเพิ่นก็พอใจอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า วิงวอนรัฐบาลซอย ได้บ่เนี่ยนะ อ่ะไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวพี่น้องตาม ที่สำนักงานข่าวเพิ่นรายงานมา ว่าเบิ่งแล้วก็เฮามามาวัดเบิ่งว่ารัฐบาลมันจะให้ได้บ่ นะให้ได้บ่ ไร่ละ เออไอ้ตันตันละ นี่ละ ตันละเท่าใด ตันละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยว่ารัฐบาลจะให้ได้บ่ ถ้าให้ได้ก็โอเคเด้ เพิ่นว่า ตอนนี้ราคาเข้าตันละ หกพัน มันมันต่ำโพดมันต้นทุนมัน บ่คุ้มค่ากับต้นทุนว่าซั่น ขอให้รัฐบาลซอย ได้บ่ ถ้ารัฐบาลซอยก็จะเป็นพระคุณอย่างหลายเลยเนาะ โอ้เสียดายเข้าพี่น้องเอ้ย อ่ะไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวซะก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเว้าหลาย
ชาวนาโคราชวอนรัฐบาลขอราคาข้าวตันละหมื่นเผยแพร่เมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเด้อพี่น้องบ่ายโมงห้าสิบห้านาทีจาก สำนักงานข่าวเนาะครับเนาะ มาเบิ่งรายละเอียดกันชาวนาโคราชวอนรัฐบาลหันมาช่วยเหลือชาวนาขอราคาข้าวตันละ หนึ่งหมื่น บาท หลังปัจจุบันตกเหลือ หกพัน บาทต้นทุนผลิตสูงแต่ขายไม่ได้ราคา เนี่ยเป็นตาลุตนบอพี่น้องเอ้ย ผู้สื่อข่าวรายงานชาวนาหลายพื้นที่ในจังหวัดนครราชสีมา กำลังประสบกับปัญหาความเดือดร้อนในการทำนาปลูกข้าวหลังจากราคาข้าวตกต่ำแต่ต้นทุนในการผลิตสูงหลายเท่าตัว โดยนางสมหมายสุขกำเนิด อายุ หกสิบห้า ปีเกษตรกรชาวนาในตำบลประสุข อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าในราคาปีนี้ตนเองลงทุนทำนาปลูกข้าวจำนวน สี่สิบ ไร่ อยากขอให้รัฐบาลลดราคาปุ๋ยยาง ปุ๋ยยาลงมา ขอให้ราคาข้าวเพิ่มขึ้นให้กับเกษตรกรสามารถอยู่ได้ในเศรษฐกิจปัจจุบัน เพราะชาวนาต้องทำนา จะไปทำอย่างอื่นไม่ได้ โดยชาวนาจะลงทุนทำนาปลูกข้าวไปก็เพราะเพื่อความหวัง รอราคาข้าวขึ้น อยากขอให้รัฐบาลช่วยเหลือ ด้านการตลาดและราคาข้าว เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน ที่ผ่านมาได้ราคาเพียง หกพัน กว่าบาทต่อตันเท่านั้น อันนี้ต้องบอกพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาก่อนเนาะ อันนี้เป็นข้าวนาปังเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ข้าวนาปังบ่แม่นข้าวนาปีเนาะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทางโคราชเพิ่นข้าวนาปังก็กำลังออกเป็นรอบสุดท้ายแล้ว แต่ว่าบ่แม่นว่าแต่ข้าวราคาลงเด้ มันสำปะหลัง อันนี้เมื่อสามปีที่แล้วพ่อใหญ่กานต์ เอ่อ เอามาจากในส่วนของหน่วยความจำของพ่อใหญ่กานต์ ที่พ่อใหญ่กานต์เคยลงไว้เนาะครับเนาะ เมื่อสาม สามปีที่แล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นปีนี้เด้อ สามปีที่แล้วนี่พ่อใหญ่กานต์ไปขายมัน มันไฮ่นานี่ราคาอยู่สองบาทห้าสิบห้าตังค์ ราคาสองบาทห้าสิบห้าพุ่นเด้ เมื่อสามปีที่แล้ว อ่า สามปีที่แล้วนั่น ราคาสามบาท เออ ราคาสองบาทห้าสิบห้า อันนี้ อันนี้ก็ยังว่าได้ต่ำอยู่เนี่ยช่วงนั้นเนาะครับเนาะ เพราะว่าราคา ถ้าเป็นมันปีนี่ ราคาสามบาทห้าสิบ มันปีเนี่ย สามบาทถึงสามบาทห้าสิบ มันปี แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์อันนี้ขายมันนา มันนาได้สองบาทห้าสิบห้า ช่วงนั้นมันราคาขึ้นเนาะครับเนาะ เมื่อสามปีที่แล้ว อ่า ก็เลยเห็นบ่เนี่ย ก็เลยได้ ก็เลยได้ราคา แต่ว่าปีนี้ราคามันตกอยู่ที่ตอนนี้หนึ่งบาทเด้ ราคาบาทเดียว ยังบ่พอ ราคาบาทเดียวยังบ่พอเด้ มีปัญหาว่าได้ราคาบาทหนึ่ง แต่ว่ามีปัญหาว่าบางร้านนี่บ่ซื้อเลยเด้ มันนานี่ มันไฮ่นานี่บ่ซื้อเลย นี่ อีกจักหน่อยมันเดือนสิบเอ็ดออก มันเดือนสี่ก็ราคาบาทเดียว ส่ำกันเบิด ส่ำมันนาเลย อ่า แต่ว่ามันเดือนสิบเอ็ดนี่ เบิ่งมันจะราคาเท่าใดเนาะครับเนาะ บาทปลายน้อยๆนี่ละปีนี้ ราคามันบ่กระเตื้องเลย
อ่ะ เป็นจังไดพี่น้อง หลังจากที่เบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวไปแล้วเนาะครับเนาะ มันเป็นตาอันนี้อยู่บ่ เป็นตาได้อยู่บ่ พี่น้องชาวโคราชเกษตรกรชาวนาโคราชเฮา ไร่ไร่ละพันบ่ต้องการดอก ตอนนี้ต้องการราคาข้าว เอ่อ ต้องการราคาข้าวตันละ ให้มันได้ตันละ เอ่อ ตันละเก้าพัน เพิ่นว่าขอ ขอ ขอตันละเก้าพันถึง ถึงเท่าไหร่ ถึงหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะ แบบปีกายเนี่ย โอ้ เสียดายข้าวพี่น้องเอ้ย กลนออกก่อน กลนมาตั้งตั้งตั้งไว้ อืม เสียดายราคาข้าว เออ เสียดายราคาข้าว เสียดายต้นข้าว ราคาข้าวขอให้มันได้ที่เกษตรกรเขาพอใจนี่ก็เพียงพอแล้วนะเนาะ เออ ตันละนี่ละ ตันละเก้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยที่เกษตรกรชาวนาเรียกร้อง บ่แม่นแต่ชาวโคราชเด้ มันมีหลายพื้นที่หลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคกลางเนี่ย เขาก็เรียกร้องมาโดยตลอดเด้พี่น้องบ่แม่นว่าชาวโคราช เอ่อจะเรียกร้องฝ่ายเดียวเด้ ชาวนาที่เฮ็ดนาปังทั่วประเทศนี่แหละเขาก็เรียกร้องคือกัน แต่เรียกร้องมาโดนแล้วละตั้งแต่ก่อนปีใหม่เพิ่นก็มี แต่บ่เคยได้ ยื่นหนังสือไปแล้วก็บ่เคยได้ มีหลายคนนี่ที่ที่มาขอ ที่อิหยัง ที่รับหนังสือไปแล้ว เออที่รับหนังสือไปแล้ว ก็ บ่เห็นได้นะนะ บ่เห็นดำเนินการอิหยัง เห็นบ่ไร่ละพันซื่อๆเข้าหน้าปังก็ อ้างหันอ้างนี่ ตอนนี้อยู่ในมือกระทรวงเกษตรอีกล่ะ เพิ่นว่า รอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่ อ่าสำรวจเบิ่งรายชื่อก่อน ว่ามันมาหลายเนาะเข้าหน้าปัง เฮ็ดกันเบิดบ่จังซี่น่ะนะ มันคือหลายแท้น่ะนะ เออมันคือหลายแท้น่ะนะ เออมันมันมันเกินเป้าติล่ะ เกินเป้า มันหลายเพิ่นก็เลยสำรวจเบิ่งว่า กระทรวงเกษตรก็เลยสำรวจเบิ่งว่า ย่านเกษตรกรชาวนาตัวว่าบ่ได้เฮ็ดข้าวนาปังแล้วก็ไปลงชื่อนั่นน่ะ เพื่อที่จะเอาเงินไร่ละพัน น่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่ามัน เพราะว่าป่านนี้ถ้าถ้าบ่ตรวจสอบนี่ป่านนี้จ่ายแล้ว หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเงินบ่มีพี่น้อง เงินของ อันนี้หั่นละ เงิน ที่จะมาช่วยเหลือชาวนานี่แหละบ่เพียงพอ บ่มีหั่นละไป ว่าง่ายๆเนาะ เงินเบิด เงินของอันนี้นั่นแหละเบิด ของรัฐบาลนี่แหละบ่มีหม่องสิหา เพราะมันหลาย มันใส่หลายเนาะใส่หลายอย่างใส่หลายหม่อง ก็เห็นใจรัฐบาลอยู่พี่น้อง อีหยังกับรัฐบาลเบิดเนาะ แต่ว่าก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย เกษตรกรชาวนาเฮานี่พ่อใหญ่กันกับชาวนาเนาะ ก็เบิ่งติล่ะ เฮ็ดนาเฮ็ดยากบ่นี่ เฮ็ดแล้วบ่แล้วเฮ้ยเว้าไปแล้วมันขึ้นเด้พี่น้อง ปีนี้ว่าจะเฮ็ดง่ายๆมื้อนี้เฮ็ดก่อนหมู่บ่ได้พ่อใหญ่การน่ะ หว่านเข้าก็หว่านก่อนหมู่พุ่น ไปไปมาๆเป็นจังใดหือ ได้มามามาปั่นรอบสองบัดนี้ เข้าบ่เกิด ปั่นรอบสองยังบ่พอเด้เข้าบ่เกิดยังบ่พอนี่บ่เห็นบ่เป๊ะเป็ดนี่ ฝนมันตกใส่อีกบัดนี้ ว่าจะเฮ็ดนาก่อนหมู่พุ่นแล้ว <laughs> ก็ว่าจะกินแบบหมูหมูพุ่นแล้ว เออ เฮ็ดก่อนก็ได้มันมันมัน ที่จริงมา ไอ้เฮ็ดก่อนเฮ็ดหลังมันมันมันบ่ใช่ปัญหาดอก ปัญหาของมันอย่างเดียวคือให้มันถึกจังหวะพี่น้อง ถ้ามันถึกจังหวะนี่โอเคเลยจบเลย คือถ้าถ้าเอาเฮ็ดถึกจังหวะนี่มันมันจบเลยเด้ ช่วงวันเวลามันนั่นจบเลย นี่ทะลุมาถึงห้องรถไถล่ะ อ่าต้องเฮ็ดให้มันถึงห้อยรถไถนี่สอง กลไปสองอันเลย ให้ให้มองห้องรถไถนี่มันลงมา เอาเข้าที่ซุ้มนี่เสียดายมัน อืม นี่ ให้น้ำห้องรถไถนี่มันลงไปไหลไป เอ่อที่นี่ก็ง่ายแล้วเด้บัดนี้ที่นี่มองนี่เฮาบ่ต้องได้ก้นแล้วนี่บ่ต้องได้ก้นแล้วมองนี่ บ่ต้องได้ก้นละ เบิ่งเอาพุ่นนี่ บ่ต้องได้ก้นแล้วเพราะว่า มันเป็นห้องรถไถไปแล้ว เฮาก็ไปก้นทางกลางพุ่นเลยกลกลกลลัดทางกลางเลย โอ้เดี๋ยวเบิ่งกล้องกันเด้อจักเห็นบ่เห็น เออเอา นี่ละ <coughs> จักเห็นบ่เห็นเนาะตะกี้ <laughs> เออย่าน พี่น้องเกษตรกรเฮาบ่ได้รับความรู้ทั่วถึงกัน นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่งเข้าที่พ่อใหญ่กานต์ อันนี้เมื่อวานนะ นี่ ที่ที่ว่านไปเมื่อวาน ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่เนี่ยเข้ามันกำลังแตกตาคุบตาเขียกอยู่นี่ เออถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ เออก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก ถ้าเฮาเป่งน้ำออกเบิดนี่อู้เข้านี่ทีจึ๊บเลยแล้ว ถ้าเฮาเป่งน้ำได้นะ แล้วถ้าเพิ่นว่าวันที่เจ็ดถึงวันที่ <coughs> เลื่อนมาอีกแล้ววันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเพิ่นว่าฝนใหญ่สิมา <coughs> พ่อใหญ่กานต์ภาวนาว่าอย่ามาหลายฝนฟ้านะ ช่วงนี้เนาะครับเนาะ อ่าเดือนกรกฎาปลายเดือนกรกฎาคนเร่งเลยยังสั่นโอเคอยู่ ถ้าตกมาตอนนี้มันมันเป็นช่วงที่เกษตรกรเฮากำลังไถหว่าน ข้าวมันก็น้อยอยู่ อายุข้าวหนึ่งถึงหนึ่งเดือนนี่บ่บ่สมควรที่จะเอาน้ำใส่ บ่สมยังยังบ่สมควรที่จะเอาน้ำใส่ เพราะว่า เพราะว่าหยังเพราะว่าข้าวมันน้อย ข้าวมันน้อยแล้วมันจะ มันจะล้นเนี่ยนะพี่น้องน้ำน้ำมันหลายนี่แห้งเบิดแล้วนี่เห็นบ่ได้อู้ดีใจละดีใจละน้ำแห้งละ พ่อใหญ่กานต์หาวิธีเป่งน้ำลงจนได้แล้ว ยังบ่พอเด้ มองที่พ่อใหญ่กานต์เป่งลงนี่ยังรับน้ำได้อีกบ่นี่ เออถ้าถ้าเป่งลงเบิดนี่มันจะเกิดดีอยู่ดอก เพราะเฮาหว่านตมไว้นะขอเวลาประมาณสัก เดือนนึงโอ้บ่ฮอดดอกสิบห้ามื้อเอ้าให้ข้าวมันเกิดสักสิบห้ามื้อกัน น้ำอย่ามาท่วมแค่นั้นล่ะ สำคัญคือหม่องที่รองรับน้ำคือนาใกล้เคียงนี่ ข้าวเพิ่นใหญ่แล้วสามารถเป่งน้ำลงได้แล้วภาวนาอย่าให้มันเต็ม แล้วภาวนาอีกอย่างนึงถ้ามันเต็มแล้วอย่าไปเป่งนะอย่าอย่าไปตันน้ำไว้ ถ้าเพิ่นตันน้ำไว้จบเลย <laughs> น้ำเป่งบ่ลงแล้วบัดนี้เป่งบ่บกแล้วบัดนี้ มันจะย้อนขึ้นมาละน้ำ เออจะเกิดดีอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮาเป่งหรือเหลือทั้งกลางนี่เห็นบ่นะ ถ้าพยาการเป่งเป่งทั้งกลางนี่ได้ซุมื้อซุมื้อต้องมาซุมื้อละ มองไหนมันขังกับมาไหลเป่งออกบ่เนี่ยเฮ็ดต่อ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 ไป เออมันก็จะได้ดีอยู่ดอกมันก็จะได้อยู่ดอก อืมจะได้อยู่ดอก พุ่นน่ะ นี่เด้อเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เกษตรกรชาวนาเฮา เฮาต้องเฮ็ดให้มันให้ให้ได้เด้อ เข้าถ้าหากว่า มันหว่านมันบ่เกิดเฮาก็ไปหว่านใหม่เด้อ มันหว่านได้หลายรอบอยู่ดอกพี่น้องเข้า อ่าแต่ว่าถ้ามันล้าเฮาก็ไปแช่ข้าวปลูกเอาเด้อย่านข้าวหนึ่งข้าวมันงอกสองข้าวมันบ่เกิดดินมันเย็น เฮาไปหว่านข้าวให้มันแตกตาคบตาเขียดซะก่อนแล้วค่อยมาหว่าน แช่สักสองคืนหนึ่งแล้วก็เอามามอบ แล้วก็ออกจากน้ำอ่ะมามอบไว้คืนหนึ่ง อ่าเป็นสามคืน ไปเบิ่งตอนเช้าแกะเบิ่งมันจะแตกตาคบตาเขียดตานกตาหนูตานึกตาในแน่ เสร็จแล้วเฮาก็ให้เขามาปั่นตมแบบนี้ถ้ามันมีน้ำเฮาปั่นตมเลยแล้วก็มาหว่านหว่านแล้วค่อยเป่งน้ำออก อันนี้วิธีในการหว่านข้าวหรือว่า อีกวิธีหนึ่งถ้าน้ำมันหลายให้เขาปั่นโลด แล้วเฮาเอาข้าวดิบข้าวบ่ได้แช่เนี่ยบ่ต้องแช่ก็ได้เฮามาหว่านเลยหว่านที่นี่เฮามาแช่ข้าวมาเข้าไว้หั่นเลยเวลาเวลาปั่นแล้วเฮามาหว่านเลย หว่านเรียบร้อยแล้วเฮาเฮายังบ่ทันได้เป่งน้ำสักคืนสองคืนแล้วเฮาค่อยมาเป่งน้ำก็ได้ แบบนั้นมันก็จะเหมือนแช่คือกันนั่นล่ะแช่ไปในโตเพิ่นว่า แต่ว่าจังไหนจังไหนก็ต้องเป่งน้ำออกเด้อจังซั่นข้าวเน่าเบิดเด้ถ้าบ่เป่งน้ำนั่นข้าวเน่าเบิด อ๋อก็ฝากไว้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ